จ้ะตำแตงปูปลาร้า ข้าวเหนียวยั่วๆจ้า ตำแตงปูปลาร้า เผ็ดเปรี้ยวหวาน เปรี้ยวปี๊ด น้ำปลาร้านัวๆ ข้าวเหนียวร้อนๆ แซ่บ นี่จ้ะหมูทอดน้ำปลา กินกับตำแตง แซ่บ นี่ครับ หมูทอด ตำแตงปูปลาร้ากับหมูทอดจ้า แซ่บแซ่บ